สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะซินดี้ Prime Global Asset ค่ะ บ้านหลังนี้ก็คือหมู่บ้าน Happy Place Village ค่ะ บ้านหลังนี้ซินพามาชมมาค่ะ จะมีขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ขนาดพื้นที่จะอยู่ที่ 77 ตารางวานะคะ และสำหรับราคาบ้านหลังนี้จะอยู่ที่ 12.9 ล้านบาทค่ะ วันนี้นะคะซินจะพาทุกคนค่ะเข้าไปชมกันข้างในกันเลยค่ะ แล้วก็หมดปัญหาเรื่องท่องเที่ยวได้เลยนะคะ เพราะว่าที่ใกล้ๆของเราตรงนี้ค่ะ ก็จะมีหาดไม้ขาวแล้วก็หาดในยางค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 10 นาที ส่วนพ่อแม่หรือว่าครอบครัวไหนนะคะ ที่มีลูกนะคะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติ บ้านหลังนี้ก็ตอบโจทย์ปัญหาเหมือนกันค่ะ เพราะว่าโรงเรียนนานาชาติที่ใกล้กับตรงบ้านหลังนี้ ก็คือ UWC ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวซินจะพาทุกคนนะคะ มาเดินดูกัน ตรงนี้ค่ะก็คือจะเป็นโรงจอดรถนะคะโรงจอดรถตรงนี้นะคะ สามารถจอดรถได้ถึงขนาด 2 คันกันเลยทีเดียวค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะเขามีถังน้ำสำรองเก็บไว้ให้แล้วค่ะ มาดูกันที่สระว่ายน้ำค่ะสระว่ายน้ำตรงกลางของบ้านตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่5 คูณ 7 เมตรค่ะ แล้วก็ทางห้องนะคะที่ซินสามารถจะเดินพาทุกคนออกไปดูได้ก็คือจะเป็นห้อง living room กับห้อง master bedroom ค่ะ ในส่วนของพื้นที่กว้างตรงนั้นนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นที่อเนกประสงค์ค่ะ เราสามารถใช้พื้นที่ตรงนั้นในการปิกนิกค่ะ หรือว่า จะเป็นทำกินชาบูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะมาอาบแดดโอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวซินนะคะจะพาทุกคนนะคะ เข้ามาดูกันที่ ข้างในกันค่ะ ที่ซินจะพาทุกคนมาอยู่ตรงนี้ก็คือห้อง living room ค่ะ ห้อง living room ตรงนี้นะคะ เป็นการตกแต่งสไตล์แบบโมเดิร์นค่ะ แล้วก็สีที่เขาใช้ก็จะเป็นสี earth tone นะคะ ดูค่ะ ทุกคนจะเป็นสีเนื้อโซฟานะคะ แล้วก็ผ้าม่านนะคะ ก็ดีมากค่ะ จะเป็นสีโปร่งแสงแล้วก็สีทึบนะคะ โทนสีก็จะเป็นสี earth tone เหมือนกันตรงนี้เลยค่ะ และซินก็จะพาทุกคนมาดูในส่วนตรงนี้ค่ะ จะเป็นตู้ชั้นวางตรงนี้นะคะ เป็น built-in ค่ะทุกคน มีชั้นวางทีวี ชั้นวางของ แล้วก็จะสามารถเก็บของเล็กๆน้อยๆ เป็นพวกของรางวัล หรือว่าของที่เราอยากเก็บเอาไว้ให้พ้นจากมือเด็กอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเก็บในชั้นบนวางข้างบนตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะซินจะพาทุกคนนะคะ ไปดูกันกับ dining table ตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะเป็นชุดโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ก็คือสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ที่การจัดวางตรงนี้เพราะว่าเราอะค่ะสามารถที่จะเดินเข้าไปห้องครัวได้เลยค่ะ และในส่วนห้องถัดมานะคะซินจะพาทุกคนนะคะมาดูกับห้อง kitchen room หรือว่าห้องครัวนั่นเองค่ะ ในส่วนทางด้านซ้ายมือเริ่มจากห้องตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นตู้เย็นค่ะทุกคนเป็นไซส์ใหญ่นะคะ สามารถใส่ของจุได้ค่ะ ไม่ว่าจะมีกัน 3-4 คนในครอบครัวนะคะ ก็สามารถจุของกินตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นส่วนของซิงค์อ่างล้างจานนะคะ จะมี 2 หลุมด้วยกันค่ะ เวลาล้างจานหรือทำอะไรนะคะ ก็คือสะดวกสบายมากๆ แถมยังมีที่ตั้งไว้พักของอีกนะคะ และทุกคนไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ ของที่บ้านหลังนี้เขาใช้กันนะคะ ก็จะเป็นของฮาฟาเล่ทั้งนั้นเลยค่ะ แบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์อิตาลีค่ะ โอ้แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะเป็นเครื่องซักผ้านะคะ ทุกคนเป็นเครื่องซักผ้าที่ยังไม่ได้แกะเลยค่ะ ก็ถ้าใครซื้อบ้านไปนะคะ มาแกะกันเองได้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้านตรงนี้กันเลยค่ะ ในส่วนพื้นที่โล่งตรงนี้นะคะ เดินออกมาจากห้องครัวตรงนี้ค่ะ เหมือนถ้าสมมติว่าเราอยากจะให้กลิ่นระบาย หรือว่านอกจากเครื่องดูดควันแล้ว ก็คือสามารถเปิดประตูตรงนี้ออกมาได้ค่ะทำให้กลิ่นระบายหรือว่าอากาศในบ้านโล่งขึ้นค่ะค่ะ แล้วถัดจากห้อง living room นะคะโถงทางเดินตรงนี้ค่ะ ซินจะพาทุกคนนะคะ ไปดูกันกับห้องนอนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวซินจะพาทุกคนนะคะ มาดูตรงนี้ก่อนค่ะ ห้องตรงกลางตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำค่ะ ทุกคนไว้สำหรับใช้ในการส่วนรวมนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็นี่เป็นส่วนของห้องน้ำตรงกลางนะคะ มันสามารถแยกออกเป็นโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะเลื่อนบานกระจกออกไปเพื่อชมบรรยากาศเวลาอาบน้ำหรือว่าอะไร เราสามารถใส่ม่านเองได้ หรือว่าจะแบบเราอยากจะแบบว่าผัดกับธรรมชาติก็สามารถที่จะเปิดประตูระบายอากาศอะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวซินนะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปดูกันที่ห้อง Master Bedroom ค่ะ ที่ติดกับสระว่ายน้ำนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนแล้วนี้นะคะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ทางซ้ายมือของซินตรงนี้ค่ะทุกคนซินจะพาทุกคนนะคะมาดูกับความอลังการของตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะคะ ถ้า ซินเปิดออกมาแล้วไฟไม่พอก็คือในตัวก็คือจะมีไฟ LED อยู่ข้างในเลยค่ะทุกคนสะดวกสบายมากๆ สามารถเก็บเสื้อผ้าไม่ว่าจะมีเป็นร้อยชุดนะคะ คุณผู้หญิงท่านไหนมีเสื้อเยอะๆ เรามีให้ 2 ตู้ตรงนี้ด้วยกันเลยค่ะ และความพิเศษของห้องนี้นะคะซินจะพาทุกคนมาดูกับการตกแต่งของที่นี่นะห้องนี้นะคะ เป็นสี earth tone ค่ะทุกคน เขาจะให้ในเรื่องของเตียงขนาด 5 ฟุตมาให้ด้วยค่ะทุกคน และไฮไลท์นะคะที่ซินอยากจะพาทุกคนมาชมตรงนี้มากๆเลยค่ะ ก็คือเราเปิดม่านออกมาตรงนี้นะคะ เราจะพบกับสระว่ายน้ำสุดอลังการตรงนี้เลยค่ะทุกคน เราแค่เปิดประตูออกไปเราสามารถเล่นน้ำหรือกระโดดน้ำตรงห้องนี้ได้เลยไม่ต้องเดินอ้อมไปถึงหน้าบ้านนะคะ เป็นไงล่ะคะทุกคนข้อดีของห้อง Master Bedroom ดีๆ แบบนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวซินจะพาทุกคนนะคะ มาชมกันตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ถัดมาเราจะมีในห้องของ Master Bedroom ตรงนี้ จะมีเซตค่ะ เป็นโต๊ะเครื่องแป้งใช่ไหมคะ เราสามารถนั่งแล้วก็สามารถมีลิ้นชักของเก็บได้ถึงหลากหลายกันเลยทีเดียวค่ะ ทั้งสามารถใส่แป้งใส่ลิปสติกนะคะ ใส่สิ่งของเล็กน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค ตอนนี้ซินอยู่ในห้องน้ำ ห้อง Master Bedroom แล้วนะคะ จะมีโซนแห้งโซนเปียกเหมือนกันเลย แต่ความพิเศษของห้องนี้ที่ซินอยากจะมานำเสนอมากเลยค่ะ ห้องนี้นะคะมีbathtub ค่ะ สามารถไปนั่งจิบไวน์หรือเปิดเพลงบรรเลงให้เราชมชื่นใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ทั้งร้อนทั้งเย็นสามารถใช้ตรงนี้เป็นอุปกรณ์เสริมได้เลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ชั้นวางตรงนี้สำหรับสาวๆ แต่งหน้ายาสระผม แปรงสีฟันน้ำเป่าผมได้หมดเลยค่ะ ดูความอลังการของห้องน้ำห้องนี้นะคะ ทุกคนก็คือกระจกใหญ่มาก โอเคค่ะ แล้วห้องที่2นะคะที่ซินจะพาทุกคนมาชมกันนะคะ การตกแต่งก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือจะมีตู้นะคะ มีเตียงนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ แต่ที่พิเศษที่ซินอยากจะมานำเสนอห้องนี้ก็คือมี พื้นที่โล่งตรงนี้ค่ะดูนะคะทุกคนพอเปิดประตูออกมาเลยนี่อย่างนี้เลยค่ะก็คือจะมาพบกับพื้นที่โล่งตรงนี้เลยนะคะสามารถเอาเก้าอี้หรือเอาโต๊ะนะคะมานั่งเล่นตรงนี้ได้หรือว่าถ้าอยากจะตากผ้าเนาะเป็นลานอเนกประสงค์ก็ได้เหมือนกันค่ะและความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ซินจะบอกก็คือห้องนี้ติดกับห้องครัวค่ะทุกคนแล้วคนอ้วนๆอย่างเราไซจะไม่เอาห้องนี้มาเป็นห้องติดกับเราล่ะคะถ้าเป็นซินจะเลือกห้องนี้ ดีแน่นอนค่ะแล้วเดี๋ยวซินจะพาทุกคนนะคะไปห้องที่3กันเลยค่ะโอเคค่ะโอเคนะคะและนี่ก็เป็นห้องที่3นะคะทุกคนเป็นการตกแต่งโห ห้องนี้สำหรับซินก็คือหรูมากก็คือมีแบบตกแต่ง เหมือนจะมินิมอลนิดๆแต่ก็ได้ความหรูหราเข้าไปหน่อยๆนะคะก็จะเป็นเตียงเหมือนกันเลยตู้ก็มีทางด้านขวามือค่ะมีเซ็ตโต๊ะเครื่องแป้งให้เหมือนกัน เลยค่ะแต่ซินว่าห้องนี้พิเศษกว่าอีกกว่าห้องเมื่อกี้อีกนะคะก็คือเปิดประตูออกมา จะมีลานกว้างๆนะคะ แต่พื้นที่ตรงนี้กับห้องเมื่อกี้อะซินรู้สึกว่าห้องตรงนี้มีขนาดกว้างกว่า เพราะว่าข้างหลังตรงนี้ค่ะมันจะเป็นดินโล่งตรงนี้ด้วยเราสามารถตกแต่งห้องตรงนี้ได้ก็คือสามารถเอาต้นไม้มาปลูกตรงนี้ก็ได้ข้างหลังก็ได้หรือว่าจะทำพื้นที่อันนี้ก็แล้วแต่เราว่าเราจะสามารถปูเป็นพื้นที่ทางเดินหรือว่าสามารถจะเอามาตกแต่งเป็นอะไรอันนี้ได้หมดเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะซินก็พาทุกคนไปดูกันในตัวบริเวณบ้านนี้กันแล้วนะคะมีทั้งห้องนอนห้องครัวนะคะความพิเศษของบ้านนี้ก็อย่าลืมกันไว้นะคะว่าจะมีสระส่วนตัวกันในบ้านด้วยนะคะโอเคเรามาย้ำกันอีกทีนะคะบ้านหลังนี้มี3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะตั้งอยู่ที่โครงการ Happy Place Village ค่ะทุกคนบ้านหลังนี้พื้นที่ขนาด77 ตารางวาค่ะราคาจะอยู่ที่ 12.9 ล้านบาทนะคะ ท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะมาดูบ้านนี้สามารถติดต่อช่องทางด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ มันหล่นค่ะทุกคนไม่เป็นไรนะคะช่องทางด้านล่างตรงนี้ได้นะคะอย่าลืมกด subscribe และติดตามช่องของเรากันด้วยนะคะแล้ววันนี้นะคะจึงขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย